กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับช่องพิลวิทย์นะครับพุทธเกิดนะ ตอนนี้เป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน กดไลค์กดแล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ทุกช่องเลยนะ เพิ่งเริ่มนะครับประมาณผมเพิ่งอัดคลิปลงนะใน YouTube นะครับทุกคน เพิ่งเริ่มอัดนะครับทุกคนเมื่อวาน เป็นกำลังใจให้ คลิปของผมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ คนกดติดตามก็ยังไม่กดนะครับทุกคน แมวตาแสงเลเซอร์นะครับทุกคน แมวแมวเห็นไหมทุกคน เป็นกำลังใจให้ช่องพิลวิทย์ด้วยนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆไปเลยนะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ทุกช่องทุกหมดเลยนะครับทุกคน ทุกช่องที่ผมติดตามทุกคนก็อาจจะพิมพ์ได้นะครับ ช่อง Easy Boy ช่องพี่การพี่นนท์หรือพี่ดีซีโร่พี่คชาพี่คุณเบล หลายช่องเลยนะครับ ที่ผมเปิดวิทยุครับแปลไม่ใช่นะครับ เปิดบลูทูธนะครับ เงาะแน่นๆนะครับทุกคน ตอนนี้นะคลื่นมา 2.2 ไม่มีคนกดไลค์ให้ผมเลยนะ แมวร้องอยู่ไหนอะแมว แมวเฮ้ยแมวหายแมวหายไปไหนคนหรือแมว มาเป็นโอ้โหชัดเจน ไอ้ถุงทองถ้ามึงออกไปตอนไหน ครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กราบนะเดี๋ยวเปิดตู้ให้ถุงทองให้ อ้าวถุงทอง เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย หายไปไหน อ้าวครับ ถุงทองหาย ไอ้ถุงทอง ถุงทอง ถุงทองหายไปไหนครับทุกคนถุงทองหายแล้ว ถุงทอง มาแล้วนะครับทุกคน เออ หาตั้งนานไม่เจอนะเราดีอ่ะ โอ้โห ปิดประตูแป๊บนะครับทุกคน จะลง YouTube เลย ก่อนนะครับอยู่ที่เดิมมันนะครับที่เดิมอยู่ที่เดิมนะเราอยู่ที่เดิมนะ ดูอะไรนะครับทุกคนดู อะไร แมวตาแสงเลเซอร์นะ ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนทำอะไรอัดวิดีโอทำไม จะไปหาเพื่อน ทุกคนเห็นไหม อะไรตากลมๆนั่นน่ะ แมวนะ แมวจริงๆแมว แมวโอ้โหตาแสงเลเซอร์เออทุกคนแมวตาแสงเลเซอร์นะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน กดไลค์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ แค่นี้นะครับ กดไลค์ กด subscribe แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ